ค่ะ พี่น้อง ช่องน้องเมยชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้น้องเมยชาแนลพามาเบิ่งชมบรรยากาศ <laughs> อยู่ท่งอยู่ท่า นำห้วยนำหนองคือเก่าค่ะ พี่น้อง <laughs> มาเห็นควายนอนน้ำค่ะ กินน้ำนอนน้ำค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวอ้วนๆ ให้เพิ่นนอนน้ำจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิพาถามเจ้าของเพิ่น พุ้น เจ้าของเพิ่นก็นั่งอยู่ฝั่งพุ้นค่ะ น้ำก็ดีเนาะ ก็เพราะเพิ่นอ้วนแล้วเนาะ
น้ำว่านี่ไม้ยูคาหลายโพด ใบน้ำช้ำหมด
น้ำมันก็เลยดำบ่ติ ปาดโธ่ ปาดโธ่ อยู่บ้าน อยู่แถวๆ บ้านเฮานี่ก็ยังมีควายหลายอยู่เนาะ
แม่น
ควายหลาย ปาด ควายเถิกตัวนี้ เบิ่งดูขนาดอยู่ไกลๆ นี่นี่ยังบ่ได้ไปไกล เอานอน นอน นอนลง บ่อนเพิ่นสิบ่นอนบ่
แม่น
เอานอนลง นอนลง นอนลงให้น้ำท่วมหลังดู เออ จังซั่น <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ่เห็นควายนอนน้ำโดนแล้วเด้อพี่น้อง บ่อีหลีจะบ่ค่อยเห็นเด้ควายนอนน้ำ เพราะว่าซุมื้อนี้ส่วนมาก เพิ่นสิได้ใส่กะละมังใส่อ่างไว้ให้มันกินน่ะ มึงดู มึงดู เบิ่งเพิ่นมุดน้ำดู ป๊าด เบิ่งควายตัวนั้นมุดน้ำดู เห็นแต่ดังบัดนี้ มึงดู <laughs> นั่น มุดติปอดติปอดอยู่พุ้น ในขณะนี้เที่ยงแล้วแม่นบ่ ค่ะ มื้อนี้น้องเมยชาแนลก็พามารีวิว มื้อนี้วันที่ 13 นี่เนาะ มื้อนี้วันที่ 13 ค่ะ 13 ธันวาคม 2564 ในช่วงเวลาตอนประมาณ 11 โมง ไปหาเที่ยง ป๊าด ตัวปลา เบิ่งปลาดูบ่อนจุ้ยๆ อยู่หั่นนี่ ตื่นควายนี่เนาะ เพิ่นเป็นฝายบ่เนี่ย
คลองน้ำ คลองน้ำห้วยเขาสาธารณะ
ของสาธารณะแม่นบ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อค่ะ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นา บ่ค่อยได้ลงทุนหลายดอก หญ้าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อ เอามาล่ามนำท่งนำท่านำไฮ่นำนา เศรษฐีแล้วเจ้าเนี่ย ควายสี่ตัวห้าตัว เดี๋ยวเพิ่นนอนน้ำจักหน่อยเพิ่นก็ขึ้น แล้วเราก็ไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งว่าควายฝูงนี้นี่อยู่บ้านใด เพิ่นได้มาจั่งใด เพิ่นนอนน้ำโดนบ่นี่ ฮะ เฮาเอาขึ้นเพิ่นก็ขึ้นแม่นบ่ เอาขึ้น ขึ้น ไปเข้าฮ่มบัดนี้ ค่ะ น้องเมยชาแนลเด้อค่ะ น้องเมยชาแนล พามาเบิ่งควายงามเพิ่นค่ะ พุ้น เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มานำไปบัดนี้พี่น้อง พานำไปเบิ่งควายเพิ่น มารีวิวควายงามเพิ่น <laughs> จ้า มาชมควายงาม หาอันใดเนาะค่ะ
หาก้นปู
หาก้นปูได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ใส่ละโตกระปูนะฮะนี่
10 กว่าตัวนะครับ
โอ้ย ฮูเลิกบ่
ฮูเลิก เป็นบางฮูครับผม
ฮูเลิกเป็นบางฮู
บ่เลิกหรอกครับ
อัน
อันละฮูกับจนซับก่อน
โอ้ย
มันตื่น
ใส่ล่ะ
มันตื่นแล้วก็จนซับ
เออ <laughs> สิไปไสบ่นี่
เอาสิว่าก็ลงมาเบิ่งนี่แล้วนี่
โอ้ สิไปก้นแถวนั้นแม่นบ่ค่ะ
เออ
เอา มันๆ มันๆ ได้กบเด้อ
โอ้ย ว่าอยู่ ว่าอยากได้บักเอฟนำ
อยากได้บักเอฟนำอยู่ล่ะบ่เตี้ย
เออ ได้บักเอฟนำอยู่เว้ย
เพิ่นมาหาอยู่หากินกับพี่น้อง หาปูหาหอย ยูทูบเบอร์ค่ะ ยูทูบเบอร์ค่ะ
เออ
ยูทูบเบอร์มาหารีวิวน้ำทงน้ำทานำไฮ่นำนาธรรมชาติเท่านี้ล่ะ
เออ เออ
เห็นควายเพิ่นงามงามก็เลยสิมา
แม่นควายเรางามอี
จ้าก็เลยสิมารีวิวควายเพิ่น
เล่นเลย
ไป ยอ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 
รู้จัก คุณแล้วนี่
เขากล้องเขากล้องนั่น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 โอ้บ่ย่านเลยเบิ่งดู
ว่า
อู้ <laughs> บ่ย่านเลยบ่ย่านเลย เดี๋ยวขอถามเจ้าของควายเพิ่นก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อว่าจังไดค่ะ
พิสิทธิ์ครับ
ชื่อพิสิทธิ์
ครับผม
นามสกุลเฮาว่าจังได
พี่จันครับ
พิสิทธิ์พิจารณ์
ครับผม
อยู่บ้านใดค่ะ
อยู่หน้าคำหลวงครับ
อยู่นาคำหลวงเลยบ่
ครับหน้าคำหลวง
อยู่นาคำอยู่นาคำหลวงตำบลนาคา
ตำบลนาคา ครับ อำเภอ
เอ้ยแอดไก่มานี่เห็นควายหลายๆคืองามแท้สั่นก็เลยสิมาขอรีวิวค่ะ ควายเจ้าของเบิดบ่ค่ะ
ครับ
ควายเจ้าของเลี้ยงได้จักปีแล้วค่ะเลี้ยงควาย
2 ปี
2 ปี
2 ปี
ซื้อมาบ่ค่ะ
ซื้อมาสามตัวตัวผู้กับแม่ใหญ่แม่นี่สองตัวน้อยๆนี่ออกวัง นี่แหละออกปีใหม่
อันนี้ได้พอปีแล้วบ่นี่
ยังโอ้พอปี
ป๊าดควายบ่ได้พอปีคือตัวใหญ่แท้ ฮะ ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
นี่ตัวผู้
ป๊าด
ตัวนี้มันก็ตัวนี้ ปีหน้าปีเดือนมกราคมน่ะมันครบ
ป๊าดตัว
ตัวเดือน
ควายบ่พอปีนี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งดู ท่านมีในห้อยมาเบิ่งบ่ค่ะ
เขาเจ้าก็ถามอยู่แต่ว่าเพิ่งเอามาเลี้ยงก็เลยบ่ทันได้ว่าอิหยังนำเพิ่น
โอ้ในห้อยเพิ่นมาถามอยู่ สิให้สิแอดตีราคาได้นี่ควายซ้ำนี่มันงามเนาะ มันสิบ่50,000พุ่นบ่เนาะ <laughs> ต้องวางพุ่นแหมนี่ควายงามเหลือเกินมึงดู อ้วนดีดี เพิ่นมีชื่อบ่นี่
บ่เอิ้นแต่บักขี้ดื้อ
เอิ้นแต่บักขี้ดื้อเออก็นั่นล่ะชื่อเพิ่นน่ะบักขี้ดื้อ คุ้นบ่ควายเนี่ย
คุณ
พาย่างไปเบิ่งดู มา
คุณมัดสิโตแล้ว
<laughs> เพิ่นนำเบิ่งค่ะบักขี้ดื้อ บักขี้ดื้อพะนะ ค่ะพี่น้องแฟนช่องน้องเมยชาแนลเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะควายเพิ่นมีแต่ตัวงามๆอ้วนๆแม่นี่เด้ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
แม่นี่ก็บ่มี
บ่มีชื่อ
บ่เอิ้นเฉยๆซื่อๆนี่
เออ
อย่า หยุด
หยุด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  มาขอถ่ายรีวิว
นี่ยังอยากลงกล้อง
<laughs> เดี๋ยวไปลงช่อง YouTube ให้พี่น้องเพิ่นเห็นทั่วโลกตัว งามเหลือเกินเนาะซื้อมาราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้เอามานี่30,000
30,000
30,000
เอามา 30,000
แต่มันยังบ่มีลูกเลยล่ะ
เอาคือซื้อได้ดีแท้30,000น่ะ
2 ปีขึ้นหลังล่ะ30,000แม่นี่ก็มันก็บ่ทันได้ทับเนาะเอามามันก็มาออกตัวนี้
โอ้มันมีลูกค่าทองมาบ่
บ่ตัวยังสาวอยู่
ตัวเนี่ย
มาทับอยู่นี่เออ
แม่เนี่ย
ซื้อมาแล้วก็เอามาทับมา
โอ้เราก็ได้ตัวนี้บ่
ได้ตัวนี้
โอ้นี่ลูกเพิ่นค่ะเพิ่นได้ลูกหนึงละ
ตัวนี้
เพิ่นควายประมาณจักปีค่ะเนี่ย
คิดว่า3 ปีนี่บ่3-4 ปีนี่ล่ะ
ซื้อมาแต่ทางใดค่ะคืองามแต่ควาย
ซื้อมาแต่ทางคนทางหนองนาให้ซุ้มเต่า
โอ้30,000ซื้อมาได้2 ปีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นท้องอยู่บ่ค่ะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ท้องอยู่
แม่น ออกละปีใหม่นี่ก็ออก
ท้ องแก่แล้วนี่เนาะแม่นบ่
แม่น แก่ละ
คันสมมุติว่ามีนายฮ้อยมาอั่นถามซื้อนี่คันคือจะปล่อยนี่สิว่าราคาเท่าใดนี่ฮึ
โอ้ยังบ่ทันได้ว่าหยัง
บ่ทันได้ว่าเนาะ <laughs> เฮาหัวก็ซื้อมาค่ะพี่น้องป๊าดมีแต่ควายงามๆ บัดมาเฮาไปเบิ่งสองตัวหั่นบัดนี้ ควายเพิ่นค่ะ เบิ่งดู บักขี้ดื้อ <laughs>
อันนี้ก็ลูกตัวนี้ล่ะ
ฮะ
ลูกแม่นี่
ตัวเถิกนี่ลูกแม่นั่น
แม่นี่ก็ลูกมันลูกน้อย
โอ้นี่บ่ซื้อมาสามตัวนี่บ่
ซื้อแม่นี่กับตัวนี้กับแม่ดำๆ
ซื้อแม่นั่น ซื้อแม่นั่น
กับแม่นี่ แล้วก็ตัวนี้
กับตัวนี้
กับตัวแม่นั่น
แล้วก็กับแม่นั่น
แม่น
แม่บักขี้ดื้อหั่น
เออ ตัวนี้เอามาก็กินนมอยู่เนาะ
เนี่ย โอ
<laughs> เลี้ยง้ 2 ปี
เอามาเลี้ยง2 ปี
แม่น
แสดงว่าควายตัวนี้มีอายุได้
สอง ประมาณ สิ2 ปีครึ่งไปนี่
ควายตัวเนี่ย
แม่น
ป๊าดตัวมึงดูงามหลายอ้วนเลยพี่น้องเอ้ยมึงดู
2 ปี
กำไรเราเจ้าน่ะกำไรหลายหลาย
ครึ่ง
กำไรเราเด้อ มึงดู ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ก่อน
แม่กับลูกนี่ซื้อมา40,000
โอ้เป็นแม่กับลูก
แม่กับลูก แม่นี่กับแม่นี่40,000
แม่นี่กับตัวนี้
แม่น
40,000
แม่นแล้วครับ
แม่กับลูกเนี่ยตัวนั้นเป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกยังน้อยๆอยู่แต่ซื้อมา
แม่น
ได้2 ปีแล้ววันนี้เขาก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เนาะ ประมาณนั้น
แม่เพิ่นก็มาออกลูกตัวนี้อีก
มาออกตัวนี้
โอ้ยกำไรคักแน่เด้อเดี๋ยวนี้ท้องบ่
ก็เอา
ทับแล้ว
เบิ่มมาใส่นั่นน่ะ
หั่นน่ะ
แม่น
เอาเบิ่มมาใส่
เอาเบิ่มใส่
เพิ่นดื้อบ่นี่
วาง ฮะ
เพิ่นดื้อบ่เนี่ย
บ่
ต้องเป็นตาฮู้อยู่เนาะ
เลี้ยงซะหน่อยเนาะมันก็จับจังซี่แล้วมันก็บ่
เออเลี้ยงแต่น้อยเฮาก็ฮู้มันก็ฮู้จักความเฮาเนาะ เลี้ยงควายอย่างเดียวบ่หรือว่าเฮ็ดแนวอื่นอยู่
ก็เฮ็ดสวนไร่สวนมันนี่แหละเฮ็ดนานี่แหละ
โอ้เฮ็ดไร่อันนี้นาเจ้าของบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ ขี้ดื้อขี้ดื้อไอ้หนุ่มรูปหล่อ <laughs> อ้วนดีแล้วค่ะ น้ำดีแล้ว เขาเลี้ยงแบบธรรมชาตินั่นสิล่ะแม่นบ่
แม่น
เขาบ่ได้ปลูกหญ้าไว้ให้กินบ่
บ่ปลูก
โอ้ บ่ปลูก
มันบ่อึดหม่องไปนะ
โอ้ สถานที่เขาหลายเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้
แม่เพิ่นก็บ่
ไปเบิ่งแม่เพิ่น ไปเบิ่งแม่เพิ่น โอ้ ให้เบิ่งแหน่เด้อ ควายก็บ่มีชื่อ
ชื่อควาย ควายชื่อว่า
ค่ะ พี่น้อง แฟนช่องน้องเมยชาแนลนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ มื้อนี้มารีวิวเบิ่งควายงามเพิ่นค่ะ ควายงามคุณพ่อหยังเกาะ
วิจิตรครับ
คุณพ่อวิจิตรค่ะ อยู่บ้านนาคำไหลเนาะ
นาคำหลวงครับ
เออ นาคำหลวงเนาะ อยู่นาคำหลวงค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดสนใจอยากจะมาเบิ่งมาชมก็มาเบิ่งได้นะคะ <laughs> ติดตามน้องเมยชาแนลนะคะ จะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มาดีเพิ่นเอาลงน้ำแล้วเพิ่นสิเอาเข้าฮ่มไว้นี่แม่นบ่ค่ะ
เอาไว้นี่
ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องเมยชาแนลก็สิขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ